ในความเป็นจริงก็คือ สิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด ในตอนนี้วินาทีนี้ขณะนี้พรุ่งนี้ตอนเช้าและคืนนี้ก่อนนอน มันคือการเป็น โอเคนะ มันคือการเป็นตัวตนที่ดีที่สุด ของคุณอย่างสม่ำเสมอ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดตอนนี้เดี๋ยวนี้ก่อนนอนและตอนตื่นนอน คือการเป็นตัวตนของคุณที่ดีที่สุด ไม่ใช่ดีแค่วันนี้ก่อนนอนนี้หรือพรุ่งนี้ แต่มันคือดีอย่างสม่ำเสมอ การเป็นตัวตนเนี่ยที่ดีอย่างสม่ำเสมอมันไม่ใช่การเลียนแบบผู้อื่น คุณได้ความเป็นปัจเจกบุคคลแน่นอน เหมือนที่ผมบอกตอนต้น การ เป็นตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ อย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ของใคร ไม่ได้บอกว่าคุณต้องรักษาศีลเหมือนคนอื่น ก่อนจะรักษาศีลให้ครบมันก็อาจจะไม่ครบ แต่มันคือ เป็นตัวตนที่ดีที่สุด อย่างสม่ำเสมอ คือมันดีกว่าเดิมเมื่อวานดีกว่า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  จนครบทุก